สวัสดีครับ ผมโซ THANASARN นะครับ วันนี้ผมจะมานำเสนอเรื่องเกี่ยวกับหัวพิมพ์ DX11 นะครับ ให้เพื่อนๆร้านป้ายทุกท่านนะครับ ได้ทราบว่า DX11 เนี่ยมีหัวในตลาดนะครับ กี่แบบทำไมราคามันถึงไม่เท่ากันนะครับ มีราคาแพงกลางแล้วก็ต่ำเลยครับ ก่อนอื่นเรามารู้จักกับคำว่าหัวพิมพ์ DX11 ก่อนนะครับ ซึ่งชื่อในศัพท์จริงๆของ DX11 เนี่ย เอ็กซ์ พี หกร้อย เป็นชื่อเรียกในปรินเตอร์นะครับ ส่วนชื่อจริงๆ รหัสจริงๆของหัวพิมพ์เนี่ยเขาจะชื่อว่า เอฟ หนึ่งสี่สี่ศูนย์ เอ หนึ่ง นะครับ ถ้าชื่อจริงๆของ เอ็กซ์ พี หกร้อย หรือ DX11 นะครับ อันนี้คือชื่อในรหัสที่เรียกของเขานะครับ ทีนี้เราไปต่อเลยครับว่าประเภทของหัวพิมพ์ DX11 เนี่ยเราพูดถึงประเภทที่หนึ่งก่อนราคาถูกสุดก่อนนะครับ หัว refer refer เนี่ยแปลว่าหัวที่ถูกการใช้งานมาแล้วในปรินเตอร์เล็ก ซึ่งเราทราบอยู่แล้วว่าหัวพิมพ์ DX11 หรือ เอ็กซ์ พี หกร้อย เนี่ยคือการแกะจากปรินเตอร์เล็กมาใส่ประยุกต์การใช้งานในปรินเตอร์ใหญ่นะครับ ซึ่งหัวนั้นถูกการใช้งานมาค่อนข้างนานนะครับ แล้วก็นำมาล้างใหม่ประกอบใหม่แล้วขายในตลาด ข้อดีก็คือว่าราคาจะถูก ข้อเสียคือเราเคยซื้อเข้ามาใช้งานแล้ว ปรากฏว่า สิบ หัวเนี่ยมันจะมีปัญหาประมาณสัก สอง หัวถึง สาม หัว บางหัวก็คือไม่ออกเลย บางหัวก็คือออกครบแต่ไม่เต็ม ปัญหาค่อนข้างที่จะเจอค่อนข้างจะเยอะ จนทำให้เราไม่ได้นำเข้ามาขาย เพราะฉะนั้นตัวอย่างเราจะไม่มีโชว์วันนี้นะครับ ราคาในตลาด refer จะอยู่ประมาณราคาตั้งแต่ สามพัน ยัง ห้าพัน บาท แล้วแต่แต่ละคนที่จะเลือกซื้อนะครับ อันนี้คือหัว refer เนาะ เราไปถึงประเภทที่สองที่เรียกว่าหัวแกะเครื่อง ที่ผมเรียกแกะเครื่องก็คือว่าเป็นหัวตัวนี้ คือหัวถูกการใช้งานมาแล้วเหมือนกันนะครับ ล้างเหมือนกัน ทำไมมันถึงดีกว่าหัว refer ที่ว่าผมแจ้งเมื่อสักครู่นี้ หัวนี้พอผ่านการล้างเสร็จปุ๊บเนี่ย ทางผู้จัดจำหน่ายเนี่ยจะมีการทดสอบทุกหัวในการ test ว่าหัวนี้ประสิทธิภาพทำมาได้กี่เปอร์เซ็นต์ ถ้าไม่ถึง เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เขาจะไม่จัดจำหน่ายส่งออก เนื่องจากว่าหัวนี้คือหัวที่เขารับประกัน ผู้จำหน่ายจะรับประกันกับให้กับทางเรา ทางเราก็จะรับประกันให้กับทางลูกค้า หัวนี้ที่เรา test มาที่ขายในตลาดยี่ห้อตัวนี้ครับที่เราติดในยี่ห้อของเราเอง ค่อนข้างที่จะเจอปัญหาน้อย ในที่เราเอาเข้ามาประมาณร้อยกว่าหัวปัญหาที่เจอเนี่ยประมาณสัก สองถึงสาม หัว ปัญหาจะเกิดจากลูกค้าใช้งานเองบ้างอะไรบ้างนะครับ แต่ส่วนมากปัญหาที่เราเจอจะเกิดจากการใช้งานของลูกค้าเท่านั้น ยังไม่เกิดจากที่หัวพิมพ์เองที่มีปัญหาตั้งแต่ต้นทางมานะฮะ เพราะฉะนั้นตัวหัวตัวนี้พอ test ผ่านปุ๊บก็หัวออกครบทุกหัวนะฮะ ค่อนข้างที่จะไม่ขาดเส้น พอ test ผ่านปุ๊บก็ใช้งานได้ยาวนานเลยครับ เพื่อนๆร้านป้ายอาจจะเคยซื้อกับผมไปบ้าง ซึ่งบางคนก็เคยซื้อกับผมไปแล้วก็ออกช่องนึงหรือไม่ออกบ้างหรือขาดบ้างผมก็มีการรับประกันเคลมให้ทุกคนตามที่แจ้งไปที่รับประกันไปนะครับ หัวนี้ราคาในตลาดเนื่องจากว่าตอนนี้อัตราแลกเปลี่ยนของค่าเงินจีนสูงขึ้นนะครับ จะอยู่ในราคาอยู่ที่ เจ็ดพันห้าร้อย ถึง แปดพันห้าร้อย บาท เนื่องจากราคาขึ้นนะครับ ซึ่งหัวนี้คือหัวมีรับประกัน อันนี้คือหัวเราเราสังเกตดูข้างในก็ได้ครับนี่ครับจะเป็นกล่องลักษณะแบบนี้ติดได้แบบนี้มานะครับ สังเกตดูถ้าเกิดเป็นหัวที่ผมบอกว่าหัวแกะเครื่องเนี่ยตรงหน้าทองแดงนะครับจะเรียบเนียนเสมือนเหมือนใหม่เลยนะครับ แล้วก็จะมีการอัดซิลิโคนรอบ เพื่อนๆบางคนอาจจะชอบถามว่าเอ๊ะทำไมตรงนี้อัดซิลิโคนเพื่ออะไรนะครับ DX11 มีจุดด้อยจุดหนึ่งก็คือตรงการเสียบสายแพรของเขาอ่ะมันจะอยู่ต่ำเนื่องจากอยู่ต่ำเนี่ยสายแพรจะเดินขึ้นมาอย่างนี้ ตอนที่เราไปปาดหัวเนี่ยตัวยางปาดจะอยู่ลักษณะอย่างนี้นะครับ พอปาดมาปุ๊บถ้าต่ำเนี่ยถ้าอัดซิลิโคนเนี่ยมันจะมาอยู่ตรงนี้ มันจะมาแตะโดนที่สายแพรทำให้หัวช็อตได้นะครับที่ต่างกับ DX สิบ หรือ DX ห้า เนี่ยเขาจะยกสูงตรงนี้เป็นพิเศษยกขึ้นมาแต่ DX สิบเอ็ด เนี่ยไม่ยกอันนี้ที่ใส่ซิลิโคนไว้เพราะความหมายตรงนี้นะครับไปต่อเพื่อนๆถามว่าแล้วมันมีหัวมือหนึ่งไหมที่มาจาก Epson เลยเหมือน DX ห้า DX เจ็ด มีไหมวันนี้ผมมาให้ดูทุกท่านนะครับอันนี้คือหัวที่มาจาก Epson เพราะตอนนี้ Epson ที่ประเทศจีนได้เปิดหัวตัวนี้ให้เป็นจำหน่ายทางการให้กับทุกคนแล้วนะครับถ้าเป็นจาก Epson จะเป็น packaging อย่างนี้มาอ่าเดี๋ยวมารีวิวกล่องข้างในนะครับพอแกะมากล่องจะเป็นลักษณะอย่างนี้ จะเหมือนกับ DX ห้า นะครับหรือ DX เจ็ด ลักษณะแบบนี้จะมีชั้นหนึ่งนะครับพอแกะมาปุ๊บ หัวพิมพ์จะไม่มีการใส่ ฟิวเจอร์บอร์ดหรืออะไรที่มันไปค้ำหัวพิมพ์ไว้นะครับสังเกตดูจุดประเด็นที่หนึ่งที่เป็น Epson แท้ต้องมีโลโก้ตรงนี้ที่เป็น Epson อยู่นะครับซึ่งปลอมแปลงไม่ได้ครับปลอมแปลงคือลิขสิทธิ์นะครับตรงนี้แล้วก็จุดที่สอง คิว อาร์ code ตรงนี้ ซึ่งสามารถดูความผลิตของหัวพิมพ์หัวนี้ได้จุดที่สามที่เราสังเกตได้อย่างชัดเจนคือซิลิโคนรอบตรงนี้เวลาเอามือไปจับเนี่ยจะนิ่มๆนุ่มๆเนื่องจากว่าเขาเป็นทำมาจากโรงงานนะครับจะไม่เหมือนตัวหัวแกะเครื่องนะครับเราเปรียบเทียบสองอันนี้คือหัวแกะเครื่องเดี๋ยวเราจะดูอย่างนี้แล้วกันครับอันนี้หัวอันนี้คือมือหนึ่งอันนี้หัวแกะเครื่องสังเกตดูนะครับความแตกต่าง ตรงยางยางซิลิโคนสีขาวเห็นไหมครับการอัมจะต่างกันแล้วก็แยกสียางซิลิโคนเนี่ยเห็นได้อย่างชัดเจนว่าของตัวหัวมือหนึ่งเนี่ยซิลิโคนเขาจะยังนิ่มอยู่นะครับแล้วก็คุณภาพจะดีกว่าแล้วดูถึงตรงพลาสติกที่อยู่ด้านในสังเกตดูว่าถ้าเป็นของใหม่เนี่ยจะเหมือนเสมือนใหม่ยังสดสีดำเงาอยู่ถ้าเป็นของหัวแกะเครื่องพวกนี้ครับมันยังเป็นดำๆด่างๆหน่อยเนื่องจากเหมือนกับเก่าๆไปอย่างเงี้ยครับอันนี้คือความแตกต่างเนาะส่วนกรอบพวกนี้ มีความแตกต่างไหมมีนะครับตรงที่เสียบหัวพิมพ์ นะครับ ถ้าเป็นของแท้หรือว่าเป็นของ Epson เองเนี่ยจะเป็นลักษณะการเสียบแบบนี้ฝั่งขวาฝั่งนี้คือของมือหนึ่งนะครับลองสังเกตดูนะครับตรงจุดเสียบหัวพิมพ์ที่เป็นท่อท่อหมึกนะครับ มีความแตกต่างกันเล็กน้อยนะครับ พูดถึงการใช้งานของสองหัวพิมพ์นี้ผมเนี่ยทดสอบทั้งสองหัวแล้วต้องยอมรับว่าหัวมือหนึ่งของเขาเนี่ยค่อนข้างที่จะทนมากไม่ว่าจะพิมพ์การพิมพ์แบนเนอร์ใหญ่ๆการพิมพ์งานต่อเนื่องหลายชั่วโมงอัตราการสีขาดเนี่ยน้อยมากส่วนหัวที่ผมเรียกว่าหัวแกะเครื่องเนี่ยอัตราการสีขาดเนี่ยสมมติเทียบไป ร้อยเปอร์เซ็นต์ อาจจะอยู่ประมาณสัก เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ สิบเปอร์เซ็นต์ จะสู้ของอันนี้ไม่ได้เนาะยังสู้ไม่ได้แต่ถามว่าใช้งานได้ไหมก็ใช้งานในกลางๆได้แต่จะใช้งานยี่สิบสี่ชั่วโมงเนี่ยผมยังแนะนำอยู่ว่ามือหนึ่งก็ยังดีกว่าที่ออกจาก Epson โดยตรงนะครับทีนี้ราคาของหัวมือหนึ่งตอนนี้ในเมืองจีนที่เปิดราคามาเนี่ยราคาอยู่ประมาณ หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย ถึงประมาณ หนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อย ราคาก็ค่อนข้างที่จะแรงอยู่แต่ถ้าเทียบกับคุณภาพที่กลับไปเนี่ยผมว่าเพื่อนๆร้านป้ายต้องทดสอบดูอันนี้ต้องทดสอบมันจะเห็นความแตกต่างเพราะว่าใช้งานระยะสั้นหรือดูผิวเผินเนี่ยความแตกต่างมันดูไม่ออกนะฮะความรู้อีกอันนึงที่เกี่ยวกับหัวพิมพ์ตัวนี้ผมตัวกรอบหัวพิมพ์ซึ่งถ้าจาก Epson มาเนี่ยหรือว่าเราแกะเครื่องมาเนี่ยหัวแกะเครื่องเนี่ยตัวกรอบตัวนี้มันจะไม่มีนะครับเราต้องซื้อมาสวมเองทีนี้พอ เรามาสวมเองเสร็จปุ๊บเนี่ยบานที่ผู้จัดจำหน่ายเนี่ยเอามาทำเนี่ยเขาสวมกรอบเนี่ยไม่ได้ดี มีการเคลื่อนของ channel ที่อยู่ข้างในช่องอยู่ข้างในอาจจะทำให้สีไม่ออกบางบางช่อง หรือทำให้หัวพิมพ์มันทำงานไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์แต่ส่วนของหัวมือหนึ่งจาก Epson เนี่ยเขาใช้เป็นเครื่องจักรในการทำหรือเขาทำสำเร็จรูปมาทีเดียวเลยครับซึ่งไม่ต้องมาทำใหม่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นประสิทธิภาพของหัวพิมพ์เนี่ยค่อนข้างที่จะสูงกว่า วันนี้ผมแนะนำหัวพิมพ์เพียงเท่านี้นะครับถ้าเพื่อนๆคนไหนสงสัยก็สามารถคอมเมนต์หรือว่าติดตามได้หรือไลน์แจ้งมาได้ครับขอบคุณมากครับผมสวัสดีครับ